มาได้มาดีนะครับ Woodcraft เนี่ยมาไม่เคยเบื่อ เราจะมาเลือกไม้กันวันนี้ คือป่านมาตามหา ไม้สีอ่อนๆ เอาไปทำสร้อยนะครับ แต่มันต้องเป็นไม้เนื้อแข็งไง ปกติที่ใช้แกะตัวละคร มันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็ง พอชิ้นมันเล็กๆอะครับ ไม้เนื้ออ่อนอะมันแกะไม่ได้ อืม แล้วก็มันไม่แข็งแรงด้วย ก็น่าจะได้อันนี้ ไม้เมเปิล ปกติเวลาป่านเลือกไม้อะ ป่านก็ไม่รู้หรอก มันคือไม้ชนิดอะไรนะครับ เราก็จับๆดู เอากลับไปทดสอบ ซึ่งบางทีมันก็แกะได้แกะไม่ได้ <laughs> ไม่ถูกนะ เอาจริงอะเนี่ย เจ็ดเหรียญนะ ไม่รวม tax แล้วก็บางชนิดที่มันหายากจริงๆอะ เช่นอันเนี้ย อะไรก็ไม่รู้นะครับ สิบสองเหรียญนะ ก้อนแค่นี้เอง คือมันจะบอกว่า อันนี้ ยี่สิบเจ็ด เหรียญ มันคงเป็นไม้หายากอะ ป่านก็ไม่รู้ ก็หลักๆมันจะประมาณนี้แหละ แบบ สิบ เหรียญบวกลบ ซึ่งความจริงมันก็ไม่ได้ถูกนะ ถ้าจะบอกว่า เอ้ย คนที่นี่ทำงานไม่กี่ชั่วโมงก็ซื้อได้แล้วอะไรเงี้ย เออ แต่สำหรับที่ Woodcraft อะ ที่ร้านเนี้ยมันไม่ใช่ คือของมันจะแพงหมดเลย เพราะว่ามันเป็นไม้ ป่านว่ามันหายากกว่าที่อื่น แล้วก็เขาค่อนข้างจะเจาะจงว่า มันเป็นร้านสำหรับขายทำคนทำงานอดิเรก อืม ถ้าซื้ออย่างเงี้ยเอาไปทำเพื่อธุรกิจอะ ไม่คุ้มครับ ส่วนแหล่ง แหล่งที่ซื้อเพื่อทำธุรกิจจริงๆอะ มันก็มี ซึ่งมันจะถูกกว่านี้เลยแหละ เนี่ยมันก็จะมีพวกตาไม้แปลกๆ ใช่ไหม อืม คือมันจะไปขายในร้านปกติไม่ได้หรอกครับ มันเป็นร้านสำหรับคนทำงานอดิเรก ฮ็อบบี้ นี่ แผ่นเนี้ย สามสิบแปด เหรียญ พันกว่านะ ไม้เชอร์รี่ เห็นป่ะ ถ้าเราเอา เอาไปใช้ทำงานที่เฟอร์นิเจอร์หรือจะขายจริงๆอ่ะ โอ้โห ต้นทุนสูงมากครับ ไม่คุ้ม นี่ ชิ้นจิ๋วแบบนี้ครับ ยี่สิบสี่ เหรียญ เห็นไหม เขาก็จะบอกเอาไว้ทำเขียง มันก็จะเพิ่มมูลค่าได้ ซึ่งตอนนี้ป่านได้อันหนึ่งแล้วครับ ก็เป็นเมเปิลแบบบางหน่อย เหมาะกับการทำสร้อย แล้วก็ได้อันนี้ครับ Box Elder ซึ่งป่านก็ไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่า ลองฟังจากเสียงแล้วก็ ดูความแข็งอะไรเงี้ยมันน่าจะทำได้ นี่จะเป็นโซนโปรดที่สุดของป่านนะครับ ขายพวกอุปกรณ์แกะ และไอ้สิ่วเนี่ยนะ ตั้งแต่ป่านมาอเมริกา แล้วก็คือมาร้านนี้ครั้งแรกใช่ป่ะ มันอยู่แค่ไหนอะมันก็อยู่แค่นั้นนะ คือมีแต่ป่านนะที่มาซื้อ แล้วก็ไม่เคยมาเติมเลย ซื้อจนคนขายแซวอะ ป่านก็เลยบอกเขาว่า ป่านไม่ได้ซื้อไปใช้ ซื้อไปสะสม <laughs> ก็ค่อยๆเก็บเก็บเก็บทีละอัน อ่ะ ได้ไม้มาสามแบบนะครับ มี Box Elder มีไม้ เมเปิล แล้วก็ไม้ อะไรก็ไม่รู้อะมันเป็น แบบเหลือๆไปหยิบมา ซึ่งอันเนี้ย เป็นแบบขายชั่งน้ำหนักเว้ย เป็นแบบเศษเขาเรียกเศษไม้อะนะ ทุกอย่าง คิดเป็นราคาหมดครับที่เนี่ย อ่ะ สรุปทั้งหมดก็คือ ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะ สามชิ้น <laughs> ไม่ถูกครับ แต่ว่าเวลาอยู่ที่เนี่ยเราคิดเป็นเงินไทยไม่ได้หรอก เพราะถ้าคิดอ่ะมันจะไม่กล้าซื้ออะไรเลย อืม ส่วนแน่นอนนะ ป่านก็เอาไปทำเป็น สินค้าแหละ ทำเป็นอาชีพ แต่ว่าก็ไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้อง ได้กำไรอะไรยังไง คือเราอยากทำอ่ะ เราก็ทำใช่ไหมครับ แล้วก็จัดสรรเวลาให้ดี ไม่ให้มันรบกวนกับ สิ่งที่เราทำเป็นงานหลักจริงๆ สิ่งที่มัน เลี้ยงชีพเราจริงๆ อะไรเงี้ย โดยมากคนก็จะถามป่านว่าใช้ไม้อะไรใช่ไหม <laughs> เนี่ยก็พามาให้ชมว่าป่านก็ไม่รู้หรอกนะครับ ก็หยิบหยิบมา คือถ้ามันไม่แปะป้ายป่านก็ไม่ได้สนใจนะ ว่ามันจะเป็นเมเปิลหรือมันจะเป็นอะไร ลองเคาะเคาะจับจับดูแล้วก็แค่ มันน่าจะใช้ได้ <laughs> ซึ่งความจริงก็ยังไม่รู้ถูกปะ แล้วเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นบ่อย บางทีเอาไปเออ work เว้ย บางทีก็ไม่ work แล้วก็จะจำชื่อไม่ได้ กลับมาซื้ออีกทีก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าจะจะพอเขาลางๆว่าจำลักษณะได้ ข้อดีก็คือ เวลาเราไปเห็นไม้ชนิดอื่นอะที่มันเอ่อเนื้อใกล้ๆกันหรือสีอาจจะต่างกันอย่างเงี้ย เรายังพอนึกออกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมีแนวโน้มที่จะทำได้ใช่ปะหรือเช่นกันอันไหนที่เอาไปทำอะแล้วมันพลาดอะ เช่นบางไม้มันเสี้ยนมันแบบทำแล้วมันแตกเป็นลายอะไรเงี้ย พอเรามาเจอไม้ที่มัน คล้ายๆกับที่เราเคยทำพลาดเราจะรู้แล้วเฮ้ยอันนี้ แกะไม่ได้เป็นต้นนะครับเรียนรู้แบบนี้ป่านว่า มันจะทำให้เราไปเจอไม้อะไรอ่ะ มันก็จะได้เข้าใจมันจะได้ทำได้ทำไม่ได้อย่างไรอย่างนี้ดีกว่า